สวัสดีครับ นี่คือรายการภาษาใต้ฉบับชาวบ้านครับ วันนี้ผมขอนำเอาคำภาษาถิ่นใต้ที่น่าสนใจอีกคำหนึ่งมาเรียนเสนอครับ นั่นก็คือคำว่า ยอก ยอกเขียนอย่างนี้ครับ ยอยักษ์สระโอกอไก่สะกด ก็อ่านว่า ยก ยก แต่ชาวปากใต้ก็จะออกคำเสียงคำนี้ว่า ยอก ยอก คำว่า ยอก ยอก แปลว่าเอาขึ้นให้สูงจากที่เดิม หรือชูขึ้น ยอก แปลว่าเอาขึ้นให้สูงจากที่เดิม หรือว่าชูขึ้น ครับ ดังในประโยคที่ว่า ใครสวยแต่เปื่อน ยกมือขึ้น ใครสวยแต่เพื่อนยกมือขึ้น ก็หมายความว่าใครสวยกว่าคนอื่นนี้ให้ชูมือขึ้น ครับ หรือคำว่า ยก ยก แปลว่าเคลื่อนไป หรือพากันไป ยก แปลว่าเคลื่อนไปหรือพากันไป เช่นในประโยคว่า วัยรุ่นยกพวกไปทุบกัน วัยรุ่นยกพวกไปทุบกัน ก็หมายความว่าวัยรุ่นเนี่ย เคลื่อนพรรคพวกเนี่ยไปตีกัน ครับ หรือ ยก ยก แปลว่า งดเว้น หรือเพิกถอน ยก แปลว่างดเว้นหรือเพิกถอน เช่น เจ้าเน่ยกเน่ให้ทางเม็ด เจ้าเน่ยกเน่ให้ทางเม็ด ก็หมายความว่าเจ้าหนี้ งดเว้น หนี้ให้ทั้งหมด หรือ เจ้าหนี้เพิกถอนหนี้ให้ทั้งหมด ก็คือไม่ไม่เอา เงินนั้นคืนแล้ว นะครับ หรือ ยก ยก แปลว่า มอบให้ หรือยกให้ มอบให้หรือยกให้ เช่น พ่อแม่ยกสมบัติในโลก พ่อแม่ยกสมบัติในโลก ก็หมายความว่าพ่อแม่เนี่ยมอบสมบัติให้แก่ลูก หรือ ยก ยก แปลว่าปลูกสร้าง หรือว่าปลูกบ้าน ครับ ยกแปลว่าปลูกสร้างหรือปลูกบ้าน เช่น ผมไปแล่ก็ยกเล่นสักเดียว ผมไปแล่ก็ยกเล่นสักเดียว ก็หมายความว่าผมจะไปดูเขาปลูกบ้านสักครู่ ครับ ถ้าหากว่าท่านชอบใจจะกรุณา กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ก็จะเป็นพระคุณครับ